อยู่สวนจ้ะพี่น้องวันนี้อยู่สวนจ้า พักเบรกจ้ะ Today is garden วันพี่น้องซื้อสลัดมาแต่เมื่อวาน บ่ได้นะกล้วยจ้า น้ำจิ้ม บริอร่อยมากจ้ะลืม สลัด ผลไม้ ข้าวโพดกับมี่จ้ะ อะโวคาโด มันม่วงจ้ะ เติมพลังจ้าวันนี้อยู่สวนจ้า อยู่ไห่นาจ้า เสียงหน้าพี่น้อง